To you ระหว่างนี้เราก็คลอดนตรีไปนะครับ ถ้าเทียนพร้อมเมื่อไหร่ครับ เราก็จะร่วมร้องพร้อมกันทุกคนเลยครับ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ส่งสัญญาณนะครับผมจะร้อง Happy Birthday แบบฝรั่งนะครับ อันนี้เมื่อกี้ร้องแบบไทยใช่ไหม
เจนุป้ายไม่ต้องเอาไปแล้วที่นู่นอ่ะ
วันพิเศษเพียงปีละวัน เป็นวันเกิดที่เวียนเข้ามาขอมอนหน่อยใครมีลูกฮอนบ้าง มีใครมีลูกอมฮอนบ้าง วันผมพูดเล่น วันพิเศษเพียงปีละวัน เป็นวันเกิดที่เวียนเข้ามา ปรารถนาให้สุขลดความทุกข์ให้เกลี้ยงส่งเป็นเสียงอวยพร Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you พร้อมยัง ผมรอจนจุดเทียนเสร็จนะครับแล้วผมก็จะร้องแบบฝรั่งเนาะอันนี้ร้องแบบไทยไปก่อนนะ พรพิเศษโปรดจง
เอามาตั้งนี่จุดเทียนแล้วก็จุด
นำไป
แต่ลมมันแรงอ่ะ
เป็นพรใหญ่จากใจให้มา ปรารถนาให้สุขลดความทุกข์ให้เกลี้ยงส่งเป็นเสียงอวยพร Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ฝรั่งเลยนะ Happy birthday Happy birthday
เอามาจุดเอามาตั้งนี่จุดจะได้รู้
Happy birthday to you เทียนเสร็จยัง และเพื่อนเอ๋ย ผมรอร้องเพลงแบบฝรั่ง วันพิเศษ ดีใจจัง ได้มานั่งอยู่ที่หน้าศาล Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you คือนักไหลในตำนาน คือขุนแผน แสนสะท้าน คือนักไหล
เนี่ย
ในตำนาน ไหลคน
เอาไว้บนโต๊ะเลย
แรกๆแบบยาวนานแบบขุนแผนมีคนเดียว ใช่ไหมเพื่อน อะไรนะ
ช่วยกันร้องนะคะ
Happy birthday to you Happy birthday to you สามเที่ยว Happy birthday Happy birthday
ยกมายกมา
Happy birthday to you
ยกมาเลยยกมาเลย
Happy birthday to you Happy birthday to You. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. รอก่อนรอก่อน
บุ้งยกมาเลยบุ้งเพลงก็จบแล้วยกมาเลย ยกมาเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
To you.
เอายกมาเลย เออจับดับช่างมัน ดับช่างมัน
Happy birthday to you.
ไม่เป็นไรดับก็ช่างมัน
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เอาไว้พร
อวยพรหนูขออวยพรให้พี่ขุนแผนแสนสะท้านเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่ เป็นไรหรอกดับก็ช่างมัน
มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีหัวจิตหัวใจที่หนักแน่น เป็นคนที่ช่วยร่วมกันขับเคลื่อนประชาธิปไตยไปตลอดกาลเลยนะคะ
Happy birthday to you.
อ้าวช่วยเป่าหน่อยเร็ว
เป่าเองสิคนเกิดอ่ะ ก็เนื่องจากว่า วันนี้วันเกิดพี่ขุนแผน พวกเราก็เลยมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนตรงเนี้ย ตรงหน้าศาลอาญาแล้วก็ตรงที่หน้าเรือนจำเนี่ยค่ะ
เรียบร้อย
เราต่อสู้กันมาเนี่ยเกือบจะ 2 เดือนแล้วมันจะเป็นกลายเป็นเรื่องราวที่เล่าเป็นตำนานนะคะ
เก่งอ่ะฉันลมเยอะ
ก็เหลือเวลาอีกแค่โค้งสุดท้ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากมาร่วมกิจกรรมกันเนี่ยได้นะคะ
สวยดิโอเค